เช้าวันหนึ่ง อากาศในไดโนแลนด์เย็นลงผิดปกติ ลมหนาวพัดแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงคำรามลึกลับสะท้อนจากยอดเขาน้ำแข็งไกลโพ้น ไทโต้ ลีล่า และมิกยืนมองกันเงียบๆ สัญชาตญาณบอกพวกเขาว่าบางสิ่งกำลังจะกลับมา เมื่อเดินทางมาถึงแท่นศิลาโบราณ แสงสีฟ้าลึกลับก็ส่องขึ้นจากผิวหิน ข้อความโบราณผุดขึ้นว่าเมื่อแสงจาง เงาน้ำแข็งจะตื่น หากไร้ผู้กล้า โลกจะถูกกลืน ทั้งสามสบตากันเงียบๆ รู้ดีว่าการเดินทางครั้งใหม่เริ่มต้นแล้ว ถึงแม้พายุหิมะจะพัดแรงจนมองไม่เห็นทาง แต่ทั้งสามไม่ลังเลที่จะก้าวต่อ ไทโต้เดินนำ ลีล่าก้าวตามหลัง ส่วนมิกกระโดดข้ามกองหิมะด้วยความสนุก ปลายทางของพวกเขาคือคำตอบที่อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบ พวกเขาหลบพายุในหุบเขาน้ำแข็ง แต่กลับพบถ้ำประหลาดที่มีแสงเรืองรองสีฟ้าอ่อนออกมาจากผนังภายใน อุณหภูมิลดต่ำ จนทุกลมหายใจกลายเป็นไอเย็น และมีบางสิ่งบางอย่างในถ้ำกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ในความมืด เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังขึ้นในความมืดก่อนร่างของไดโนเสาร์ปริศนาจะเดินออกมาจากม่านหมอกเยือกแข็ง เธอคือซีน่าไดโนเสาร์ผู้ควบคุมน้ำแข็ง ผู้ที่รอพวกเขามานาน และนำคำเตือนเกี่ยวกับภัยคุกคามที่กำลังเกิดขึ้น ซีน่าพาเพื่อนใหม่ไปยังผนังน้ำแข็งที่สลักภาพประวัติศาสตร์ยุคโบราณของไอเซรอน ราชาน้ำแข็งที่เคยทำให้โลกจมในความเยือกเย็น เธอเตือนว่าพลังของเขากำลังฟื้น และทั้งสามต้องตัดสินใจว่าจะช่วยหยุดมันหรือไม่ ทันใดนั้นเงาน้ำแข็งล่องหนพุ่งเข้าจู่โจมจากผนังถ้ำ ซีน่าสร้างโล่น้ำแข็งขึ้นป้องกัน ขณะที่ไทโต้และลีล่าเข้าต่อสู้ป้องกันมิก การโจมตีครั้งนี้ตอกย้ำว่าภัยร้ายกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว พวกเขาเดินลึกเข้าไปในถ้ำและพบประตูน้ำแข็งโบราณขนาดมหึมา มีอักษรล้อมรอบ ซีน่าเผยว่านี่คือประตูสู่แดนของไอเซรอนที่ไม่มีใครเคยข้ามผ่านมานานนับพันปี ซีน่าอธิบายว่าประตูจะเปิดได้ก็ต่อเมื่อรวมพลังจากธาตุทั้งสามไฟจากไทโต้ ลมจากลีล่า และน้ำแข็งจากเธอ เมื่อวางกรงเล็บลงบนแท่นพร้อมกัน พลังเรืองแสงก็สว่างทั่วถ้ำ เมื่อประตูเปิดออกพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสัตว์น้ำแข็งยักษ์ที่เฝ้าทางผ่านไปยังอาณาจักรของไอเซรอน การต่อสู้อันดุเดือดเริ่มต้นทันทีและความสามัคคีคือกุญแจสู่ชัยชนะ มิกลีล่าหลบซ่อนอยู่หลังแท่งน้ำแข็งใหญ่ รอจังหวะที่เหมาะสมขณะที่ไทโต้และซีน่าเผชิญหน้ากับศัตรูตรงหน้า เมื่อสัตว์น้ำแข็งยักษ์ล้มลง ประตูด้านหลัง มันก็เริ่มเปิดออกอย่างช้าๆ เผยให้เห็นเส้นทางที่เต็มไปด้วยผลึกน้ำแข็งเรืองแสง ซีน่าเตือนว่าข้างหน้าอาจมีพลังเวทมนต์ของไอเซรอนหลงเหลืออยู่ พวกเขาต้องเดินอย่างระมัดระวัง มิกเดินอยู่ข้างหลังสุด คอยสังเกตการเคลื่อนไหวรอบตัวด้วยความตื่นเต้นและระแวดระวัง ระหว่างทางมิกได้ยินเสียงกระซิบประหลาดจากผลึกน้ำแข็ง เขาเข้าไปใกล้และเห็นเงาสะท้อนที่เคลื่อนไหวได้เอง มันคือกับดักมายา ซีน่าดึงมิกกลับมาก่อนที่เขาจะหลงเข้าไป เมื่อพวกเขาเดินลึกเข้าไป อากาศเริ่มเปลี่ยนอย่างฉับพลัน ลมเย็นจัดกลายเป็นพายุหมุน ซีน่าใช้เวทมนต์น้ำแข็งสร้างเกราะป้องกัน ลีล่าและไทโต้ช่วยกันพยุงมิกที่โดนลมตีล้ม นี่คือบททดสอบที่ไอเซรอนทิ้งไว้ พายุสงบลงเมื่อพวกเขามาถึงลานหินกลางน้ำแข็ง ที่นั่นมีศิลาสามแท่นซึ่งเปล่งแสงสีของธาตุทั้งสาม ซีน่าขอให้ไทโต้ ลีล่า และตัวเธอเองยืนบนแท่นเพื่อเปิดผนึกขั้นสุดท้าย มิกยืนดูอยู่ด้านข้างด้วยสายตาตื่นเต้น ทั้งสามก้าวขึ้นแท่นพร้อมกัน แสงเรืองรองก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ทันทีที่แสงจากแท่นทั้งสามรวมกัน กลางห้องน้ำแข็งก็เกิดเสียงคำรามสถานพื้น ผนังน้ำแข็งด้านในแตกร้าวก่อนพังทลาย เผยให้เห็นร่างของไอเซรอนเจ้าแห่งน้ำแข็งผู้หลับไหล เขาก้าวออกมาช้าๆ พร้อมลมหายใจเย็นเยือก ไทโต้ยืนประจันหน้าอย่างไม่หวั่นไหว ทันทีที่ไอเซรอนก้าวออกมา พื้นน้ำแข็งก็สั่นสะเทือนด้วยแรงแห่งความเยือกเย็น ไทโต้คำราม แล้วพุ่งเข้าโจมตี การปะทะของพลังไฟกับน้ำแข็งสะเทือนสถานทั้งถ้ำ ซีน่ากับลีล่ารีบหลบออกไปด้านข้าง ปล่อยให้ไทโต้ดวลเดี่ยวกับเจ้าน้ำแข็ง ไอเซรอนใช้พลังน้ำแข็งปกคลุมพื้นถ้ำอย่างรวดเร็ว แผ่นน้ำแข็งแหลมพุ่งขึ้นจากพื้น ไทโต้ถูกผลักถอยกลับ ลีล่ารีบเข้าไปช่วย ขณะที่ซีน่าร่ายมนต์เรียกลม เพื่อต้านไอเย็นของไอเซรอน พลังเยือกแข็งของไอเซรอนเริ่มแผ่กระจายออกกว้างขึ้นเรื่อยๆ ลีล่าพยายามต้านด้วยการพุ่งเข้าโจมตีด้านข้าง ส่วนไทโต้ก็คำรามกึกก้องพ่นไฟต้านความเย็น ในจังหวะนั้นเองซีน่าเรียกลมเวทมนต์หมุนวนอย่างรุนแรงเข้าหาไอเซรอน หวังลดพลังเยือกแข็งลงบ้าง เมื่อพลังของทุกคนใกล้หมด ไทโต้รวบรวมไฟสุดท้าย จุดประกายพลังมังกรในตัวเขา ลำแสงสีแดงทองพุ่งออกจากปากของเขา พุ่งตรงเข้าสู่ไอเซรอน พลังทำลายล้างสั่นสะเทือนถ้ำทั้งถ้ำ เมื่อพลังของไอเซรอนสลาย กลุ่มคริสตัลน้ำแข็งเริ่มแตกตัวกลายเป็นละอองแสง ซีน่ากล่าวคำปลอบวิญญาณให้ไอเซรอน ส่วนไทโต้หอบหายใจ แต่ยืนนิ่งอย่างสง่างาม ลีล่าเดินเคียงข้างเขาอย่างภาคภูมิใจ มิกวิ่งมาสมทบด้วยรอยยิ้ม ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม หากถูกใจช่วยกดติดตามช่องนิทานบ้านบ้านกันด้วยนะคะ